สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Raziel Rebirth นั่นเองนะครับในที่สุดก็เปิดให้บริการสักทีหนึ่งนะครับสำหรับ Raziel Rebirth ภายในเกมนี้ก็มีในส่วนของตัวเนื้อเรื่องต่างๆให้เราได้เล่นกันเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันนะครับตัวบรรยากาศการเล่นจริงๆเหมือนพวกเยียโบด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันเนาะอาชีพภายในเกมนะครับหลักๆอยู่นะตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3อาชีพเนาะก็จะมี Ranger นะครับนักธนูเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นในส่วนของคล้ายๆแบบตัว Berserker อะไรแบบนี้นะครับที่ถือขวานเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นนักเวทเนาะเดี๋ยวเล่น นักเวทนั่นแหละนะครับจบกันไปนะครับ โทนภาพของเกมนี้นะครับเหมือนเราเล่นในส่วนของตัวเหมือนเขาเรียกอะไรนะเดียโบครับอารมณ์ประมาณนั้นนะตัวเกมเพิ่งเปิดให้บริการแบบเต็มๆนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นแค่เวอร์ชัน test อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีค่ายหนึ่งที่เอาไปเปิดให้บริการนั่นเองผู้ชมครับแล้วก็น่าจะปิดไปแล้วมั้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับไม่มีภาษาไทยนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับเพราะว่า ตัวเกมนี้มันถือลิขสิทธิ์จากต่างประเทศนะครับแล้วก็เปิด global เนาะ ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่เวอร์ชัน test นะครับหลายเวอร์ชันนะ แล้วก็ตัวเกมอ่ะมันมีหลายชื่อด้วยนะครับอันนี้จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศการเล่นของเกมนี้แล้วนะครับนะก็เป็นการโจมตีประมาณนี้นะครับกราฟิกมันจะโทนแบบ dark ๆมืดๆไปเลยนะเนี่ยครับก็การเล่นก็จะมี D-pad กันสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ถ้าช่วงแรกถ้ามันเข้าเกมไม่ได้อะครับคือเซิร์ฟเวอร์มันเต็มนะครับให้เลือกเซิร์ฟเวอร์อื่นเนาะเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเล่นกัน ประมาณหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนนะเซิร์ฟจำกัดด้วยนะครับสมมติว่าเซิร์ฟเวอร์เต็มก็คือมันให้เลือกเซิร์ฟใหม่เลยนะไม่สามารถลงทะเบียนในเซิร์ฟนั้นๆได้แล้วนั่นเองทุกผู้ชม โอเค ไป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 มา skill มา skill มา โอเค เฮ้ยเดี๋ยวมันมีทางแยก ไปด้านซ้ายมืออ๋อไปไม่ได้ทางนี้ล่ะ ไปไม่ได้นะครับแล้วมันจะให้ดูในแผนที่ทำป้าแสงเลเซอร์อะไร ให้ดูว่ามีแบบเขากั้นอยู่อะไรแบบนี้เหรอ ไปกันต่อครับลุยต่อ แล้วถามว่ามี auto ไหมผมว่ามีน่าจะตรงนี้นะครับอันนี้ auto skill ต่างๆคิดว่านะน่าจะมีนะครับ อารมณ์เหมือนเดียโบครับ โอเค เอาดิ โอ้ยติดพิษด้วยว่ะ วิ่งไปครับ Who are you ชึบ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 ไป ในช่วงแรกน่าเจอบอสเลยไหมเนี่ย โอ้ my god
What?
โอ้โห
How could that be?
โอ้โห ยังไงนี่ยังไงนี่
Let's go.
ยังไง นี่ยังไงนี่
We can't help everyone.
โอเคแล้วก็มี new skill unlock นะครับ นี่ครับใช้ skill น้ำแข็งได้นะสำหรับตัวละครของเราชืบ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 ฟาร์มสบายมากเพราะว่ามันเป็นโจมตีระยะไกลนะครับ แช่มัน ติด stun ไปเลยนะติดน้ำแข็งไปเลยนะครับน่าจะเป็นบอสเริ่มต้นนะ โอเค ไอตัวข้างหน้าน่าจะเป็นบอสเริ่มต้นนะครับ
I'm not feeling so well.
เอาดิ ยังไงอะ ยังไงอะแช่แล้วก็ยิงไปดิ ทำไมบอสมันดูน่าเกลียดน่ากลัวจังวะ <laughs> ดูไม่เท่ไม่โหดเลยมันดูน่าเกลียดมากกว่านะครับ เฮ้ยตัวนี้เท่อะ นักนูนักนูนักนู มันเป็นบอสจริงเหรอ โอเคไปครับ คิดว่าเดี๋ยวถ้าเข้าตัว warp ไปแล้วครับน่าจะไปไอตัวเมนูกลางอะที่มันเป็น รวบรวมเมนูการเล่นนะครับที่เป็น chapter ต่างๆคิดว่านะเพราะว่าผมก็เหมือนจะเคยเล่นเกมนี้มาอยู่แล้วนะครับ มี new skill มา แล้วก็ทำการวิ่งไปจ้าวิ่งไปวิ่งไปไอ้บอสอยู่ตรงนี้บอสอยู่ตรงนี้
How? The size of... It's a monstrosity!
นี่ครับ
Watch yourself.
บอสแบบน่าเกลียดน่ากลัวครับ
Don't be reckless.
โดน skill ไป
Understood.
ไปไปจัดไป จัดไปจัดไป
Rosette!
skill ไป skill ไป ถอยไปถอยไป skill ไป เอาไม่โดนไกลไป เอาไม่โดนไม่โดน ถอยมาถอยมาโอ้โหโดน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  skill ไป skill ไป ไกลแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบร้อยครับผม ก็กำจัดบอสเรียบร้อยแล้วนะ
I need healing.
โอเค
Next, we must stabilize the wall.
ได้ของได้ EXP นะครับแล้วก็ได้โก เนาะ
It won't hold up forever.
แล้วพอหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ return ออกจากตัว map ก็มี cutscene นะครับ skip เลย คิดว่าน่าจะส่งมาที่ที่เป็น map กลางอะครับมีพวก NPC ต่างๆอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค เนี่ยครับอันนี้จะเป็น จุดศูนย์กลางนะครับการเล่นของเกมนี้ก็จะเป็นการเล่นตาม quest นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีตัวละครอื่นที่เราสามารถปลดล็อกเพิ่มเติมเข้ามาเล่นได้นะครับกราฟิกอาจจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มันจะเป็นการเล่นตามตัวภารกิจตัว quest เนาะเนี่ย แต่เดี๋ยวเราหยุดได้ไหม อันนี้คือมันบังคับนะคือถ้ามันอยู่ในช่วง tutorial ที่บังคับอะครับทำอะไรไม่ได้เนาะ โอเค new function นะครับเนี่ยเล่นเป็น chapter อย่างที่ผมบอกไปอะ แล้วก็มันจะมีพวกบอสในแต่ละ chapter ที่แบบแตกต่างกันไปให้เราเข้าแบบไปหา ทรัพยากรนะครับ เราก็ต้องกดเข้าไปตามที่เขาบอกนะ
We raised our
ส่วนระบบอื่นๆก็น่าจะมีค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับ อัปเกรดอาวุธใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆ ภายในเกมครับ มันมีครบอยู่แล้วตัวนี้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันเหมือนกันหมดแล้วเนาะสำหรับเกมที่มันเป็นแนวแอคชั่นแบบนี้นะครับนะ
Almost there. We need ships in this village to reach the other side.
แต่ บรรยากาศกราฟิกอะ ครับให้ อารมณ์เหมือนพวก Diablo อาจจะไม่ได้แบบกราฟิกเทพเหมือน Undecember นะ อันนั้นกราฟิกเทพจริงนะครับ
Don't be upset. I'm sure we can find the ships we need.
Undecember นะ โอเค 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 ฟาร์มสบาย แต่จริงๆอ่ะรีบไปก็ได้นะ ไปจัดการในพวกที่มันเป็นตัวภารกิจครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันสามารถวิ่งไปได้เลยมั้ง เนี่ยวิ่งไปเลย ไม่ต้องสู้นะ น่าจะไปได้เลย นี่ครับ
Hold on. I don't believe a guy with a giant axe or
มาจัดการบอสดีกว่า ไอ้พวกลูกกระจอกเสียเวลา
easily.
สู้กับบอสดีกว่า ลูกกระจอกค่อนข้างเสียเวลาครับ
You should hide somewhere safe.
บอสดีกว่า บอสดีกว่าเนี่ยครับ เรียบร้อย คือจะผ่านเร็วๆอะครับ แต่จริงๆอะ
The gods
ก็แนะนำให้ฟาร์มดีกว่านะครับ มันจะได้พวกทรัพยากรด้วยนะ อันนี้คือแบบออกได้แล้วนะครับ เนี่ยออกได้เลย
Quickly! I need help.
ออกเลย รีบออกเลยนะครับ ตัวละครกำลังจะเดี้ยงนะครับ เราต้องรีบออกนะ เราออกมาแบบง่ายๆนะครับ มันก็มาที่แบบ chapter กลางเหมือนเดิมเนาะ ไม่รู้ว่าหลุดช่วง tutorial หรือยัง น่าจะหลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูจดหมายก่อนว่ามันแจกอะไรบ้างนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีแค่ welcome นู่นนี่นั่นนะครับ achievement เนาะ อ่ะ ระบบในเกมนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นพวก quest นะครับ สามารถตั้งทีมเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเมนูเนาะ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยเปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละคร การขายของนะครับ ระบบ guild shelter ต่างๆนะครับ กระเป๋าเนาะ ก็มีพวกของนะครับ ก็ลองกดใช้ดูว่ามีอะไรนะ สามารถขายของนู่นนี่นั่นได้นะครับ อุปกรณ์สวมใส่ก็มีนะ มี top up นะครับ โอ้โห แจกปีกแบบมันกราฟิกมันไม่ได้ดูดีกว่าแต่ก่อนเลยนะ ผมว่ามันกราฟิกเหมือนเดิมเนาะ เนี่ยเดี๋ยวตัวละครเนี่ยมันปลดล็อกเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวละครแต่ละตัวมันจะมี skill ที่แบบแตกต่างกันไปเนาะ มี costume ด้วยนะครับ แต่นะตอนนี้เหมือนยังไม่อัปเกรดเข้ามาหรือเปล่า หรืออัปเดตเข้ามาหรือเปล่า ส่วนตั้งค่า เดี๋ยวดูให้นะครับ ไม่มีภาษาไทยนะ มีแค่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน กราฟิกผมก็เปิดได้แค่นี้นะครับ ใน Emulator นะ ถ้าจะให้สว่างอีกก็ลองปรับดูนะครับ ลองปรับกันดู เอาแล้วออกยังไงเนี่ย back to login นะครับ เอากดผิดเฉย เอาเป็นว่า น่าจะแนะนำให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่เราเข้าเล่นเกมนะครับ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกครับ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงหน้า login เนี่ย มันใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ในการทำการ downloading ตรงนี้นะครับ เมื่อโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีหน้า login ขึ้นมานะครับ ผมเล่นแบบไม่ผูกบัญชีนะ ขี้เกียจผูกนะครับ เนี่ย มันจะไม่สามารถเข้าได้ใช่ไหม ให้เรากดตรงที่เซิร์ฟเวอร์ครับ ตัวแดง แล้วก็มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับ เราเลือกเลย กดดูนะครับ เลือกที่เป็นสีเขียวเนาะ สีแดงมันเล่นไม่ได้แล้วมันฟูนะครับ สีเขียวกู๊ดกำลังดีนะครับ แล้วก็กดเลือก แล้วก็ทำการสร้างตัวละคร แล้วก็เข้าไปเล่นนะครับ เข้ามาแล้วมันจะมี ให้เราสร้างตัวละครทั้งหมด3ตัวละครอย่างที่บอกไปนะครับโจมตีระยะไกล2อาชีพนะครับ แล้วก็ระยะใกล้อาชีพหนึ่งประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ